การที่คนสองคนอยู่ด้วยกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ่อ เราไม่สามารถที่จะเดินด้วยกันต่อไปได้ ถูกไหมคะ เอ่อแต่คนเรา ในใน ในการที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเอ่อ คือเหมือนกับ ไม่จำเป็นว่าต้องต้องมีความคิดเห็นที่มันเหมือนกันทุกอย่างที่มันแบบ เอ่อตรงกันไปทุกอย่างเสมอไปถูกไหมคะ ดังนั้นการที่ การใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนมาบางครั้ง เราอาจจะมองว่า เราไม่สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้เขาก็ไม่เขาก็คิดว่าไม่สามารถ ไปต่อกับเราได้เหมือนกันคือเหมือนต่างคนต่างสมัครใจนะคะพร้อมที่จะปล่อยมือด้วยความสมัครใจอันนี้ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราไม่ทนอยู่ นะคะ เพราะว่าคำว่าทนอยู่กับอยู่ทนเนี่ยมันมันแตกต่างกันไปเลยนะคะทนอยู่กับอยู่ทน ไม่รู้ว่า คู่ของคนอื่น คู่ของใครบางคนจะจะอยู่ในลักษณะไหนคือทนอยู่หรืออยู่ทนนะคะการที่เราบอกเลิกเขาคือการพูดตรงๆกับเขาไปเนี่ยเป็นการดีดีมากกว่าที่เราจะเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะเพราะว่าการที่เราเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้มันเหมือนกับเป็นการโกหกตัวเองแล้วก็โกหกเขาด้วย นะคะบางครั้งเขา อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้เรื่องอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดเหมือนเราไหมหรือเขาอาจจะไม่คิดเหมือนเราตรงนี้เราไม่รู้แต่ถ้าเราคิดว่า การที่เราอยู่ตรงจุดนี้มันเหมือนเราแบกความทุกข์มากกว่าที่เราจะเจอความสุขดังนั้นเราควรจะพูดกันตรงๆนะคะไม่ควรที่จะยื้อไม่ควรที่จะ เหมือนกับว่าเป็นการตีสองหน้าค่ะเหมือนกับว่าปกปิดความรู้สึกแต่จริงๆแล้วคือมันมันอาจจะเราถ้าเราได้พูดกันมันอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านะคะหรือว่าในในเมื่อเราไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้ไม่ควรจะอยู่จนให้มัน ให้มันเหมือนกับว่า จนมันสุดทางตันนะคะถ้าเรารีบเคลียร์หรือว่ารีบพูด จากกันเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะคิดยังไงเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะคิดว่าเอ่อการที่เราไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วเราแยกทางกันไปบางครั้งอ่า คือเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตถูกไหมคะไม่มีใครสามารถล่วงรู้อนาคตได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะถ้าเรา พูดคุยแล้วก็ พูดกันด้วยดีจากกันด้วยดี มีอะไร ตกลงพูดจากันด้วยดีอาจจะ กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะเพราะว่า โดยส่วนใหญ่คนจะคิดว่าเออถ้าเรารักใครสักคนจริงๆอ่ะ การที่เห็นคนที่เรารักเขามีความสุข ทั้งในขณะที่เขาอยู่กับเราแล้วก็ ในวันที่เขา ไปมีชีวิตใหม่แล้วเห็นเขามีความสุข คนคนนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเขามีความสุขมากกว่า มากกว่าที่บางครั้ง คนที่อยู่กับเขาไม่ไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควร แต่ถ้าเห็นคนอื่นเห็นคนที่เรารักเขามีความสุขเราก็มีความสุขนั้นคือเป็น อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่เราต้องการก็ได้นะคะ ดังนั้น การที่คู่ชีวิตบางคู่ที่เรา ไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้แล้วเลิกลากันไปแยกทางกันไปปล่อยมือกันไปนะคะ ในตรงส่วนนี้ไม่มีใครถูกใครผิดค่ะไม่มีใครถูกใครผิดนะคะเพียงแต่ว่า เรารักกันไม่มากพอแค่นั้นเองนะคะให้คิดแบบ เหมือนกับว่าคือเหมือนกับว่าถ้าเราปล่อยมือจากใครสักคนเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคือเราไม่อยากทำร้าย จิตใจของเราเองแล้วก็ทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายนะคะโดยการโกหก โดยการโกหกคือถ้าเราไม่รักมันก็คือไม่รักนะคะถ้าเราไม่รักก็คือไม่รักแต่อย่าโกหกตัวเราเองแล้วก็อย่าโกหกเขา เขาก็เหมือนกันคือถ้าเขาหมดรักแล้วไม่ได้มี ความคิดที่ว่าอยาก มีเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกันแล้วก็คือไม่ต้องทำร้ายความรู้สึกกันก็คือพูดกันตรงๆอะค่ะพูดกันตรงๆเนาะมีอะไรคือพูดกันตรงๆโอเคอ่าเราอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เราอาจจะเห็นอ่าเขามีชีวิตใหม่มีโอกาสอ่าเจอคนใหม่ๆเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าเขายืนอยู่ตรงจุดนี้นะคะแล้วอ่าการที่มีอะไรก็คือเหมือนกับเจรจานะคะก่อนที่มันจะ ทำให้ชีวิตเราพังไปมากกว่านี้พูดกันดีๆหาทางออกของปัญหาให้ดีๆ สักวันหนึ่งเราก็จะกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเมื่อเราเห็นอีกฝ่ายเขามีความสุข เราก็แสดงความยินดีกับเขานะคะเพราะว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะเพราะทุกคนต้องมีทางเดินของชีวิตของตัวเอง เพราะบางครั้งใช่อยู่ในชีวิตแต่งงานเนี่ยคือมัน ในคู่ของเรามันมันไม่ได้มีใครที่แบบว่า เหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ได้มีใครมาบังคับเราไงเราเลือกของเราเอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ